โอ้ อืม โอ้นี่มันหนุ่มแห้ง
สอบเขามาใส่เนี่ย
รัฐบาลไม่เถาครับ
รักไหมเท่า
แล้วเขาไม่เถามาสู้กิน
โอ้ขอบขอบคุณนะครับจ่าป้าง
สารกับแดกเมื่อดีนะครับ
<laughs> รักเขาแม่เถามาสู่ทีมงาน อบายมุขด้วยครับ ขอขอบคุณจ่าป้างนะครับผม
แดกได้ก็แดกครับ
ครับมื้อนี้ก็ ได้ยินเพิ่นว่ามีข้าวปุ้นแซ่บว่าซั่นข้าวปุ้นอบแห้งตาบุญอุ้มนะครับบุญอุ้ม ซื้อมา ซองถูกๆครับยี่สิบห้าบาท ได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่าแซ่บก็เลยสิมาลองเบิ่ง
ครับผม
นะครับลองเฮ็ดน้ำยานะครับน้ำยากินกับ ข้าวปุ้นลองเบิ่งครับมันแซ่บคือเพิ่นว่าบ่
อ๋อ ครับผม
นะครับน้ำยามื้อนี้ก็น้ำยาลาวตีนไก่ เนาะ เดี๋ยวตัดเส้นมันออกก่อน
โอ้แซ่บคักเนาะหินข้าว
นี่ตะเข้าเพิ่นว่าเดี๋ยวมาลองมึงนี่นะ
เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้อยู่กับจ้าบอยนะครับ
มือล้างก็เด้อมือน่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิตุ๋น ให้มันเปื่อยก่อนเป็นชั่วโมงพุ่นละ
ครับผม ครับผม
วิธีการลวกนะครับ ลวกในน้ำเดือดประมาณห้าห่วยนี่คือบ่เข้าวะ ห้าถึงสิบนาทีนะครับ
จะกลมาเบิ่งหน่อยจะกล
เส้นเส้นน้อยดีนะครับ
อืม
น้ำเดือดเดือดก็ ใช้เวลาประมาณห้าถึงสิบนาที
ห้าถึงสิบนาที วิธีการเฮ็ดกินนะครับ
ห้านาทีแล้วครับพี่น้องเบิ่งเด้อ
อืมโอ้
เหนียว
โอ้
ขั้นตอนต่อไปก็ แช่ในน้ำเย็น
แช่น้ำเย็น
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาน้ำออกก่อน เอาน้ำเอาน้ำออกนะครับเด้อ เอาไปแช่ในน้ำเย็น
โอ้นี่น้ำเย็น
เนี่ยซองหนึ่งครับพี่น้องได้หลาย
ว้า
มีหลากสีผมนะครับเด้อหลากสีเนี่ย สีส้มสีชมพูมีครับ นี
มีหมดเจ็ดสี่หมดเลย
สีธรรมชาติครับไม่ใช่ สารครับ
อ้าได้หลายแต่ว่าซองหนึ่งไหม ถุงน้อยๆมานะแต่ว่าพอเอาไปลวกน้ำร้อน เต็มถ้วยครับผมพ่อแม่พี่น้อง
พอซื้อครับยี่สิบห้าบาทนึง
แม่นครับ
มาจับเส้นเบิ่งนะครับก่อนกินให้มันสะเด็ดน้ำ
อืม โอ้งามครับ
เย็นมากินเหล้ากันมา
เป็นประมาณนี้เป็นสารสารจากธรรมชาติธรรมชาติครับ อันนี้อันนี้คืออันนี้มาจาก
จะจับถือบ่เด้อ
โอ้เส้นเป็นตะนุ่มนะวะ
บอกเอาที่บ้านก่อนเนาะ ไปโยโยโย
เดี๋ยวดีซิมครับเดี๋ยวดีซิมพ่อแม่พี่น้อง
อีสานโม่บอกมันคนบอกมันไอ้ดีเด้ ป้า
นี่แหละครับห่อหนึ่งบ่พี่น้อง
โอ้
ได้บ่หน่อยเด้ครับ
เต็มถาดเลย
ห่อหนึ่ง ได้บ่หน่อย กินได้สองสามคนพู้นแหล้วเนี่ย
ครับผม
ปูนะครับ ของเป็นแตงโมนะครับแตงโม
กินสด
อร่อยครับ
ๆนุ่มปะ
นุ่มครับ
สีเขียวครับอันนี้สีเขียว โอ้ น้ำยา ตีนไก่ครับตีนไก่ สดบัวบัว
บัดนี้ข้าวปุ้นนะครับเด้อบัดนี้
โอ้แล้วเหรอวะครับ โอ้จัดงามเลยวะ
น้ำยาเขาครับ
โอ้
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเมื่อกี้นะ
โอ้ ยาไหม อืม
พี่น้องเอ้ย
โอ้จัดสวยจัดสวย
อ่าเด้อครับเด้อนี่
เนี่ย
เส้นขนมเส้นบุญอุ้ม
บุญอุ้มบุญอุ้มแล้วแล้วจากบ้านไผ่
แล้วแล้ว
โอ้
อืม โอ้นี่มันหนุ่มแห้งแซ่บกินกับตำหุ่งก็แซ่บ กินกับน้ำขนมเส้นก็คือ
โอ้ตากล้องกับน้ำลายไหลแล้วครับ
โอ้แซ่บอีหลี
โอ้ เป็นก้อนเป็นก้อนเลย
อืม
โอเค
เนี่ย
มาทานด้วย
อีตีนไหม เออ โอ้โห
ป้างว่าเกิดเมื่อป้าง
<laughs> เปื่อยดีวะ โอ้ตีนไก่กับเปื่อยครับเข่ากันแห้งครับ กับขนมจีนอบแห้งบุญอุ้มนะครับซองละ ยี่สิบห้าบาท
แพงครับ
เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อยู่ในใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเอ็มจะติดไว้ เนี่ย บุญอุ้มนะครับขนมจีนอบแห้ง แจ๋ว โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์ แอดมินพร้อมรับออเดอร์นะครับ
พ่อแบบ แซ่บเด้อ แซ่บอีหลีไหม
อิ่มอิ่มก่อนจะเนาะเนาะเนาะ โอ้ย
โอ้
เอารถ
เอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ด เอาให้เบิร์ดเอาเอา
ไม่เดียว